สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผม EP นี้นะครับเดี๋ยวเรามารู้จัก Route กันก่อนเลยนะครับหรือ endpoint นะครับพูดกันง่ายๆก็เปรียบเสมือน URL นั่นแหละนะครับที่เราจะให้ จะทำอะไรนะครับผมกับ endpoint นี้นะครับหรือ route นี้นะครับเช่นส่งข้อมูลมาเอ๊ะเรียกดูข้อมูลอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่การ start project นะครับอย่าง เราได้โฟลเดอร์ first app มาใน EP ที่แล้วนะครับผมจะ start อีกรอบหนึ่งนะครับผมเข้าไปที่โฟลเดอร์ first app นะครับผมคลิกที่ address bar ด้านบน address bar ด้านบนตรงนี้นะครับผมพิมพ์ว่า cmd ครับ เพื่อเปิด command prompt ที่ path นี้ขึ้นมานะครับเปิด command prompt ขึ้นมานะครับ ส่วนตัวผมเองผมใช้ VS Code นะครับผมจะพิมพ์คำสั่งว่า code เว้นวรรคจุดคือการเปิด VS Code ขึ้นมานะครับผมแต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้ใช้นะครับผมพิมพ์คำว่า npm run dev เลยนะครับ npm run dev นะครับผม เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับการ start project นะครับแต่ในเมื่อผมใช้ VS Code หรือท่านใดที่ใช้ VS Code เหมือนผมนะครับพิมพ์ code เว้นวรรคจุด ตัวนี้นะครับ and ตัวนี้นะครับแล้วก็ npm run dev ได้เลยนะครับเป็นการรัน2 command พร้อมกันนะครับผม โอเคเราจะได้ text editor ขึ้นมานะครับผม command นะครับผม command เดี๋ยวเอาไว้ที่ผมจะเอาไว้ที่มุมขวาบนเราต้องใช้เขาด้วยนะครับผมเปรียบเสมือนการดูผลลัพธ์ต่างๆผ่าน command นะครับเวลาเรา console log ผลลัพธ์ก็จะมาแสดงที่นี่นะครับ console log ใน javascript ก็เปรียบเสมือน print ใน Python คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็เว็บเบราว์เซอร์นะครับผมจะเอาไว้ที่มุมขวาล่างนะครับเอาไว้แสดง endpoint ให้ดูนะครับผม เมื่อ start project ขึ้นมานะครับผมเขาก็จะบอกเราว่า เปิดที่ URL localhost port 3000 สินะครับผมจัดไปเลยนะครับ ก็จะเป็นการเรียกโปรเจกต์ของเราขึ้นมานะครับโอ้สวยงามนะครับ nextjs 13 นะครับแต่เราจะไม่ยุ่งกับหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวยุ่งนะครับเดี๋ยวพามา integrate ร่วมกันกับหลังบ้านเราจะลุยกันหลังบ้านก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นมาที่โค้ดของเราครับ เราทำความ คุ้นชินกับ structure folder นะครับผม โค้ดนะครับจะอยู่ที่โฟลเดอร์ source นะครับหรือ src ตัวนี้นะครับ source code ตัวนี้นะครับผม โฟลเดอร์ page ครับ path ทุก path ผมหมายความว่าเวลาเราพิมพ์ path ตรงนี้นะครับ ถ้าเปรียบเสมือน React นะครับผมจะพยายามยกตัวอย่างเปรียบเทียบบ่อยๆนะครับผมแต่ผมจะไม่ได้เปรียบเทียบเรื่องความดีความเร็วเรื่องอะไรความเร็วความแรงอะไรของเขานะครับผมจะเปรียบเทียบเรื่องการที่แตกต่างกันนะครับผม เวลาเราที่ตั้ง path ขอยกตัวอย่าง React ก่อนนะครับเราก็จะต้องมี router DOM router นู่นนี่นั่นไปพิมพ์แล้วก็ลิงก์ แล้วก็เรียกใช้ที่หน้าแอป โห เยอะพอสมควรนะครับ แต่ใน nextjs นะครับผมทุกอย่างอยู่ที่โฟลเดอร์ page นะครับผมหน้าแรกที่ขึ้นอยู่ตรงนี้คือ index นะครับผม source code ตรงนี้คือ index คือโค้ดหน้าบ้านของเรา แต่เราจะยังไม่ยุ่งกับเขานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่โฟลเดอร์ API ครับโฟลเดอร์ API เปรียบเสมือนโฟลเดอร์ root ของหลังบ้านนะครับผมทุกอย่างก็จะต้องอยู่ภายในโฟลเดอร์ API นี้นะครับ อย่างเช่นใน API มีไฟล์ชื่อ hello.js นะครับ เราเรียกชื่อไฟล์ได้เลยนะครับผมลองเรียกดูนะครับผมวิธีเรียกนะครับ ในโฟลเดอร์ page มีโฟลเดอร์ API ก็พิมพ์ว่า API slash ชื่อไฟล์ hello.js hello เฮ้ย name ขึ้นมาเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูที่ไฟล์ hello.js กันนะครับผม ข้างในก็ไม่มีอะไร เป็นฟังก์ชัน handler แล้วก็ return ข้อมูลออกมาเป็น JSON แล้วเรามาสร้างกัน เดี๋ยวเรามาสร้างกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะ new file ผมจะพยายามเขียนแบบที่ไม่ใช้ก่อนนะครับ แล้วผมก็จะพาไปใช้แบบที่ควรจะเป็นนะครับผมก็คือแบบดีนะครับ แบบรวบรวมไว้ที่ไฟล์เดียว แยกกันอย่างชัดเจนว่าเป็น API เกี่ยวกับอะไรอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเขียนแบบ basic กันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรา new file ขึ้นมาเลยนะครับ ในโฟลเดอร์ API เรา new file ขึ้นมาเลยนะครับ ผม new file ขึ้นมานะครับผมใช้ชื่อผมเองนะครับ ผมว่าตาม tam.js นะครับผม ได้ไหมครับ เขียนฟังก์ชันกันหนึ่งฟังก์ชันนะครับผม เดี๋ยวค่อย export เนาะ เขียนเป็นฟังก์ชันก่อนเพื่อให้เห็นภาพนะครับผม ก็ func เอ๊ะ ฟังก์ชันชื่อว่าอะไรนะครับ ผมตั้งชื่อว่ารอยไถนะครับผม แล้วก็รับพารามิเตอร์ 2 ตัว อันนี้คือ fix เลยนะครับ fix เลยนะครับผมคือ 1 ต้อง request request อะไรนะครับผม 2 คือ response res response ตอบกลับอะไรให้ user นะครับผมอ่ะปีกกาเปิด enter ลงมา ตรงนี้จะเป็นโค้ด แล้วไฟล์อื่นจะเรียกใช้เราได้อย่างไร เราก็จะต้องมี export อยู่ด้านหน้านะครับผมเหมือนเขียนเพื่อให้คนอื่นเรียกใช้งานนะครับ ถ้าเขียนแบบนี้คือเราเรียกใช้ของเราคนเดียว เราก็จะต้องไป export ผมขอเว้นวรรคนิดนึง แล้วก็ export อยู่ด้านหน้านะครับผม export default เพื่อให้คนอื่นเรียกใช้งานนะครับผมอ่ะแล้วในโค้ดเราจะเขียนอะไรนะครับผมอย่างที่ได้กล่าวมาเมื่อตอน hello นะครับผมเราต้องการส่งอะไรให้ user เราก็ res ก็คือ response คือค่าที่เรารับมาตรงนี้นะครับผม res เขาก็มี method อยู่เยอะแยะมากมาย ที่เราได้เห็นใน hello.js ผมขออนุญาตกลับไปอีกไฟล์หนึ่งนะครับ ที่เราเห็นคือมี res status ส่งโค้ดไปบอกเขาหน่อย res เป็น JSON อันนี้คือมันเป็น2 method เขาสามารถเขียนต่อกันแบบนี้ได้ เราจะใช้แค่1ก็ได้นะครับผม อ่ะผมใช้แบบเริ่มจาก send คือการส่งเป็นข้อความง่ายๆนะครับผมเช่น hello รอยไถ กด save หนึ่งครั้ง เขียนแค่หนึ่งฟังก์ชัน ลองเรียกใช้ที่เว็บเบราว์เซอร์ดูนะครับผม ผมก็จะเรียกชื่อไฟล์ชื่อว่า tam hello รอยไถมาแล้ว res send คือการส่งข้อความออกไปให้ user นะครับผมเฮ้ยไม่อยากส่งไปอยากจะลองให้เขาแสดงใน log เอาไว้ดูคนเดียวตอน dev นะครับผมเอาไปดูหลังบ้านคนเดียว เราก็จะใช้คำว่า console log เปรียบเสมือนคำสั่ง print นั่นแหละนะครับ console log คือส่งข้อความออกมาเฉยๆนะครับผมเช่น hello รอยไถโอ้โหคอมผมสั่นเลยลมแรงนะครับผมอ่ะ console log หลังบ้านใช่ไหมครับ ลอง refresh อีกรอบหนึ่งครับผม แสดงว่า hello รอยไถเวลาเอาเราไว้ต้องการ run ดูข้อมูล run ดูตัวแปรนะครับผม เราได้ res send ไปแล้ว ลอง res เป็น JSON กันดูบ้างอ่ะกด refresh ข้อความจะถูกแสดงออกมาในรูปแบบของ JSON หน้าตาเขาเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ พอดีผมติดตั้งตัวJSON Viewer ไว้นะครับผม JSON จริงๆ เขาก็จะต้องเป็นแบบไหนครับ มี key นะครับผมตามเท่ากับ hello นี่คือ JSON ใช่ไหมครับ ก็คืออยู่ในปีกาพูดง่ายๆนะครับ มี key มี value นะครับ นี่คือ key นี่คือ value นะครับ ทุกท่านเซียนดีอยู่แล้วนะครับผม ง่ายไหมครับ นี่คือการสร้าง endpoint นะครับผม อ้าว อันนี้คือ method get ถูกไหมครับ เราที่เรา get get กันอยู่หน้าเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยคือ method get นะครับ ทีนี้อยากจะเอาจริง ๆ จังๆแล้ว อันนี้คือ 2 ไฟล์นี้ไม่ได้ใช้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะสร้างโฟลเดอร์มาสำหรับเก็บ endpoint ของเราจริง ๆ จังๆ ก็คือ CRUD นะครับ ยกตัวอย่างง่ายสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเป็นการเป็น product แล้วกัน เป็น product แล้วกัน เหมือนเดิมนะครับ new folder ขึ้นมา สามารถ new folder ได้นะครับผมเราก็เรียกย่อยลงไปอีกในชื่อโฟลเดอร์นั้นๆนะครับอลองดูนะครับ ผมคลิกที่โฟลเดอร์ API ผม new folder ขึ้นมา1โฟลเดอร์ผมใช้ชื่อว่า product product ของผมมี s นะครับผม ข้างในเราก็จะสร้าง endpoint คล้ายๆไฟล์ตามที่เราสร้าง แต่มีวิธีที่แจ่มกว่านั้นอีกทีวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเฮ้ยอยากจะเรียกสั้นๆ ไม่อยากจะ slash product แล้วก็ slash ตามด้วยชื่อไฟล์ได้ไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ถ้าเราจะสร้างโฟลเดอร์สร้างไฟล์ใน product ใช่ไหมครับ เพื่อให้เห็นภาพนะครับผม ย้ายไฟล์ตามไฟล์ tm ที่ผมสร้างที่เราสร้างก่อนหน้านี้ครับ ย้ายเข้าไปเลยนะครับ ผมย้ายเข้ามาไว้ใน product วิธีเรียกทำไงครับ ก็ต้องมีชื่อโฟลเดอร์ถูกไหมครับ slash ตามโอเคใช้งานได้ อุ้ย ยาวไป อยากจะเรียกแค่ product ได้ไหม ได้นะครับผม เดี๋ยวเรา new file ขึ้นมาอีกหนึ่งไฟล์ นะครับผม new file ในโฟลเดอร์ product ขึ้นมา 1 ไฟล์ ตั้งชื่อนี้เท่านั้นนะครับผม index.js แค่นี้แหละ <laughs> นะครับ แค่นี้แหละนะครับผมเดี๋ยวเราสร้างกันอีกซ้ำๆอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับผม เริ่มจากอะไรครับ export default เมื่อกี้เรามา export ทีหลัง ถูกไหมครับ default ตามด้วยชื่อฟังก์ชัน ฟังก์ชันแล้วก็ตามด้วยชื่อฟังก์ชัน อันนี้จะของจริงแล้วนะครับผม ของจริงแล้วนะครับ product ใน product มี res กับ request กับ response ออกมานอกฟังก์ชัน ปีกกาเปิด enter ลงมาตัวนี้จะเป็นโค้ด โอเคนะครับ โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ เราจะ return อะไรออกมา เหมือนเดิมนะครับผม let send hello product refresh ดูครับ อันนี้ไฟล์ตามใช่ไหมครับ ต่อไปเราจะเรียกแค่ถึงแค่ product hello product อ่ะโอเค ทุกท่านสร้าง endpoint ได้แล้วตอนนี้ แต่ทีนี้ endpoint ไม่ได้มีแค่ method get นะครับ เราจะทำ CRUD นะครับผม เรา ก่อนเราจะไป CRUD เดี๋ยวเราเขียนแบบเซียนๆกันนิดนึง ก็ไม่เซียนหรอกนะครับ แต่มันสั้นดีนะครับผมเฮ้ย แบบ มาปีหนึ่งเข้ามาทำงานปีแรกๆก็เขียนแบบฟังก์ชันอยู่นะครับ แต่เฮ้ยเริ่มเซียนอยู่ไปอยู่มาปี2ปีเริ่มเซียน ไม่เขียนได้ไหมตัวนี้ ไม่อยากใส่ชื่อฟังก์ชันนะไม่ได้เรียกใช้อะไร นะครับผมลบออกได้ไหม ลบออกไปแล้ว เราจะเขียนเป็น arrow function นั่นเองนะครับ หลังพารามิเตอร์ให้ใส่เป็น เท่ากับลูกศรขีดไปนี่คือ arrow function ก็จะเขียนน้อยกว่าเดิมถูกไหมครับ น้อยกว่าเดิมนะครับเอาลองเรียกใช้งานดูถูกไหมครับ ได้นะครับ ได้เนาะ อันนี้คือแบบเริ่มเซียนไง เริ่มเซียน โอเค เดี๋ยวเราจะเขียนกันแบบนี้นะครับ เป็นหลักเลยนะครับผมเราจะใช้ arrow function นี่คือ arrow function ก็คือ จัดมาเลย parameter ตามด้วย arrow function ปีกกาเปิด enter ลงมา อ่ะทีนี้ endpoint นี่คือ get get ก็คือการ read คือการส่งข้อมูลไปอ่านเฉยๆต่อไปเราจะทำ CRUD นะครับ เริ่มต้นด้วยการ เดี๋ยวเรารู้จักตัวนี้กันก่อนนะครับผม request method method ก็คือ get put get post put delete 4 ตัว 4 ประสานของเรานะครับ ลอง console log ดูครับ request จุด เขามีตัวนี้ด้วยนะครับ ลอง refresh ดูครับผม refresh ที่เว็บเบราว์เซอร์ นี่คือ method get การเรียกใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ตรงนี้คือ method get นะครับผมเห็นไหมครับ เรา console log request method ดู นะครับผม แล้วถ้าอยากจะ post put delete เราจำเป็นจะต้องใช้ Postman นะครับผมในการทดสอบนะครับผมให้ทุกท่านเปิด Postman ที่เราได้ติดตั้งเมื่อ EP ที่แล้วขึ้นมาครับ วิธีเปิดนะครับ ผมปิดไปแล้ว ผมติดตั้งแบบเป็น extension เสริมของ Google Chrome นะครับผมก็กดโลโก้ Windows โลโก้ Start ขึ้นมาพิมพ์ว่า Postman ขึ้นมาเลยนะครับ กดคลิกเลย ผมก็ Open Anyway ตัวนี้นะครับ เขาขึ้นอะไรเนี่ย ดาวน์โหลดไหม ไม่ดาวน์โหลด ไม่ติดตั้งนะครับผมเน็ตไม่ดี เอาไป กดกากบาทไปให้หมดนะครับผม เขาก็จะขึ้นหน้านี้ถูก ขออนุญาตขยายจอใหญ่ขออนุญาตขยายจอใหญ่ ทุกท่านอาจจะมีแท็บเดียวนะครับ หรือยังไม่มีครับ เดี๋ยวผมจะ new tab ขึ้นมาใหม่ เราน่าจะได้อยู่หน้านี้หน้าเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอไว้เล็กๆ ฝั่งมุมขวาล่างนะครับ เราใส่ endpoint ของเราเข้าไปครับ เราใส่ endpoint ของเราเข้าไป อะไรผมก็ลืม local host port 3000 slash api slash อะไรแล้ว product กด send ครับ ผลลัพธ์ไม่ต้องไปดูนะครับ ผลลัพธ์ตรงนี้ยังไม่ต้องไปดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสนใจตัว method ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่คือ method get ถูกไหมครับ ที่ Postman นะครับ ลองเปลี่ยนเป็น post ดูครับ 5 post ได้นะครับผม เราจะใช้ตรงนี้ในการเช็คนะครับ put put คือการแก้ไข โอเค แจม delete ล่ะ โอเคนะครับ แจม เข้าต่างกันนิดนึงนะครับ จาก ExpressJS นะครับ ExpressJS เราก็จะใส่ res ตามด้วย method ได้เลยนะครับ แต่ตัว nextjs เดี๋ยวเรา if else กันนิดนึงนะครับ ผมก็ไม่ยากนะครับผม เราก็จะ ลบไปทั้งหมดนี่แหละ ลบทิ้งก่อน ลบทิ้งก่อนนะครับ ลบทิ้งก่อน พิมพ์บ่อยๆนะครับ แล้วเราจะจำนะครับผม แล้วเราจะสามารถจำได้ if ถ้า request จุด method ถ้า request response จุด method res request เท่า method เท่ากับ get นี่คือตัวนี้นะครับพอดีลมแรงนะครับผม ให้ทำอะไรนะครับ ให้ทำอะไร ก็ let send hello get นะครับผม hello get นะครับผม เงื่อนไขต่อไปนะครับผมก็คือ else El E L S E L if นะครับผมถ้า request จุด method เท่ากับโค้ดทำอะไร จริงๆ ไฟล์นี้จะเก็บได้แค่ 2 นะครับ แต่ผมจะพาทำไปทั้งหมดก่อน แล้วผมจะพาแยกใน EP หน้า นะครับผมอ่ะ โค้ดทำอะไรนะครับโค้ดทำอะไร res send จุด hello post จริงๆ ทุกท่านสามารถก๊อปได้เลยเห็นไหมครับ สามารถก๊อปได้เลยทุกอย่างจะเหมือนเดิมนะครับ ทุกๆอย่างจะเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปล่ะ CRUD เรามีอีกนะครับ อันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาแยกput get มันจะมี get มี put มี delete เนี่ยที่มันต้องการพารามิเตอร์ผมแจ้งไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะพาแยกนะครับ แต่ผมจะ เพื่อความเข้าใจจะเขียนไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ อะไรล่ะ request จุด method เท่ากับ put ทำอะไร ก็ hello put อะไรหมดยัง delete อีกนะครับผม จริงๆสามารถก๊อปได้เลยแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ แต่เราทำให้มันยากเองนะครับผม จะจำได้เชื่อผมนะครับผมเชื่อผม res จุด send hello delete delete โอเค ลองใช้งานดูนะบอกเดี๋ยวมีอีกนิดนึงนะครับผม ก็คือนอกเหนือจากนี้ ถ้ามีแบบไก่กาอาราเล่มาล่ะ else else นะครับผม res send ไปบอกเขาหน่อย เรา send นี่คือส่งข้อความต่อไปเราจะ res status บ้างนะครับผม ใช้เขาหน่อย status 400 ไปเลย นะครับผมพร้อมกับส่งข้อความก็ได้ ก็คือจะ send ต่อเลยก็ได้ เขาสามารถใช้ method ต่อกันแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่เราก็จะ send นี่แหละ ว่า error นะจ๊ะ อย่างนี้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เรา no method นี้อย่างนี้ก็ได้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามา test กันนะครับผมมาเริ่มจาก send นี่เลย ขออนุญาตขยายจอใหญ่ hello delete นะครับผม เริ่มแต่ get ได้อยู่แล้วแหละนะครับผม อ่ะ get post โอเคพอพอพอเท่านี้พอนะครับ เท่านี้พอ นะครับผม เราก็ได้ CRUD มาแล้ว นี่คือ route นะครับผม การจะเขียนต่อจากนี้นะครับ ผมจะไม่เขียนไว้ที่นี่ เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างเป็น EP หน้านะครับผมนั่นคือ controller นะครับผมซึ่งเราจะเรียกใช้แค่ฟังก์ชันสั้นๆ ตรงนี้นะครับ แล้วไปทำงานกันอีกไฟล์หนึ่งนะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับใน EP นี้นะครับผม ทำความคุ้นชินนะครับผมกับโฟลเดอร์ API นะครับผมถ้าเราอยากจะได้ endpoint อะไรนะครับผมเราก็สร้างโฟลเดอร์มาเก็บก็ได้นะครับผมหรือจะสร้างเป็นไฟล์เลยก็ได้นะครับผมถ้าสร้างโฟลเดอร์อยากจะให้เรียกชื่อโฟลเดอร์เป็น path เป็น endpoint ตรงนี้นะครับผมก็สร้างไฟล์ที่ชื่อว่า index นะครับผมถ้าไฟล์นอกเหนือจากนี้นะครับก็จะต้องเรียกเขาเป็น endpoint นะครับเช่นในโฟลเดอร์ product มีไฟล์ที่ชื่อว่าตามอยู่นะครับผมก็ต้อง slash tam send นะครับผมก็จะแสดงข้อความของ endpoint นั้นๆนะครับผมแต่นี่ index นี้นะครับอันนี้ผมเกริ่นก่อนเนาะตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาแยกนะครับผมเนื่องจากมีการส่งพารามิเตอร์มาเนี่ยส่งพารามิเตอร์คืออะไรผมเกริ่นนิดนึงนะครับผมเช่นมีการส่งข้อมูล ID ของสินค้ามากับ URL นะครับผมเราจะเขียนไว้ที่หน้านี้ไม่ได้นะครับผมจะต้องมีอีกหนึ่งไฟล์หนึ่งไฟล์ไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับเดี๋ยวเราลุยกันต่อ EP หน้านะครับผม EP นี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมในส่วนของ Route หรือ endpoint API แล้วนี่แหละนะครับผมเราก็ได้สร้างฟังก์ชันแล้วก็ export เท่านั้นเองนะครับมาปี11ปีแรกเนี่ยยังเขียนเป็นฟังก์ชันอยู่เห็นไหมฮะเริ่มเซียนหลังๆเริ่มเซียนเริ่มเขียนสั้นๆลงนะครับคนอื่นอ่านยากอีกไม่เคยใช้นะครับ <laughs> ใช้นะครับก็เป็นฟังก์ชันที่เขียนง่ายนะครับสำหรับ arrow function นะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับใน EP นี้นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับผมฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ